สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริลักษณ์มณีรัตน์ อาจารย์และล่ามภาษามือของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันกับล่ามภาษามือที่มีประสบการณ์คร่ำหวอดอยู่ในวงการล่ามภาษามือมาเป็นเวลานานนะคะ วันนี้เราได้มาพบกับคุณคณิษฐารัตนสินค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตเรียกอย่างไม่เป็นทางการนะคะ พี่นิด
ได้ค่ะ
นะคะ พี่นิดคะเอ่ออย่างวันนี้เนี่ย
ได้ค่ะ อืม
เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ ล่ามภาษามือ
ค่ะ
นะคะ ในความคิดของพี่นิดเอง พี่นิดคิดว่าล่ามภาษามือนะคะ เอ่อคืออะไรคะ
อืม คืออะไรใช่ไหมคะล่ามภาษามือนะคะถ้าถ้าในมุมมองของพินิจนะคะก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงนะคะระหว่าง คน ที่มีการได้ยินกับคนหูหนวกนะเพราะว่าคนที่มีการได้ยินกับคนหูหนวกนั้นเขาไม่สามารถสื่อสารได้ เราก็จะทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างกันให้เขาสามารถจะสื่อสารกันได้ค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้น ล่ามภาษามือล่ะคะ
อืม
มีบทบาทหรือหน้าที่อะไรในการที่เราจะเป็นล่ามภาษามือ
ค่ะสำหรับบทบาทและหน้าที่ของล่ามภาษามือนะคะ คือล่ามภาษามือเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นผู้สื่อกลางนะคะระหว่างคนสองคนนะคะก็คือคนที่มีการได้ยินกับคนหูหนวก คนหูหนวกนั้นใช้ภาษามือในการสื่อสาร ส่วนคนที่มีการได้ยินนั้นก็ใช้คำพูดหรือเสียงออกมาประเด็นออกมา พอทั้งสองนี้เจอกันก็ไม่สามารถสื่อสารกันได้ ล่ามนี่แหละก็คือผู้ที่ทำหน้าที่สื่อกลางโดยที่ว่าเราดูจากภาษามือจากคนหนวกนั้นแล้วก็ถ่ายทอดเป็นเสียงให้กับคนที่มีการได้ยินได้ฟัง คนที่มีการได้ยินพูดออกเป็นเสียงออกมาเราก็ใช้ภาษามือในการสื่อสารให้กับคนหนวก นี่แหละคือบทบาทหน้าที่ของล่ามคือทำหน้าที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ล่ามภาษามือเนี่ยคะ
ค่ะ
มี ต้องมีทักษะเอ่ออะไรบ้างคะที่ที่มีความสำคัญกับตัวล่ามถ้าล่ามจะต้องต้องแปลภาษามือนะคะ
ในส่วนของล่ามภาษามือสิ่งสำคัญคือในเรื่องของทักษะการใช้ภาษามือนะคะ เพราะว่าทักษะการใช้ภาษามือเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งความรู้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งมารวมกัน ทักษะของล่ามภาษามือคือหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือ ล่ามภาษามือที่ในประเทศไทยนะจะต้องรู้ภาษาไทยเป็นอย่างดีนะคะ จะต้องรู้ในเรื่องของหลักภาษามือหรือหลักไวยากรณ์ของภาษามือไทยเป็นอย่างดีนะคะ พอหลังจากที่เราได้ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วสิ่งที่สำคัญที่ล่ามต้องสำคัญมากของล่ามคือทักษะในการแปลหรือในการถ่ายทอดเป็นภาษามือออกมา ถ้าสมมติว่าในขณะที่เราฟังข้อมูลเนี่ยจากทางเสียง ฟังฟังเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ยินเสียงมาปั๊บเราฟังข้อมูลทำความเข้าใจกับเนื้อหานี่คือวิทักษะพื้นฐานเลยที่ล่ามต้องมีคือฟังทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็ตีความออกมาในขณะที่ตีความเนี่ยต้องมองเป็นภาพออกมาให้ได้เหมือน storyboard วางเป็นภาพออกมาเพราะว่าคนหนวกนั้นเขาใช้สายตาในการมองในการรับฟังในการรับรู้
อืม
พอวางเป็นภาพเสร็จปั๊บแล้วก็ถ่ายทอดออกมานี่แหละค่ะคือทักษะการใช้ภาษามือของล่าม
จะขอย้อนกลับไปถามอีกสักนิดนึงนะคะพี่นิดว่า
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเวลาในการแปลนะคะถ้าล่ามต้องมีทักษะจำเป็นในเรื่องของการใช้ภาษามือ
อืม อืม ค่ะ
หรือการแปลทีนี้ถ้าถ้าเกิดมีเสียง
อืม
นะคะสมมติล่ามกำลังแปลอยู่แล้วก็มีเสียงอะไรสักอย่างนึงขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนหูหนวกเกิดข้อสงสัย
อืม อืม
อย่างนี้เป็นหน้าที่ของล่ามที่จะต้องแปลด้วยไหมคะ
ค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่คนหนวกก็ต้องรู้ว่าในห้องประชุมเป็นห้องประชุมนะ กำลังประชุมอยู่กำลังวิทยากรกำลังบรรยายอะไรอยู่เผอิญวันนั้นฝนตกหนักเข้ามาเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงคนที่มีการเห็นหันไปมองคนหนวกก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นสิ่งสำคัญล่ามจะต้องแปลทุกอย่างที่เป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมทั้งหมดในขณะที่แปลเนื้อหาอยู่เสร็จปั๊บเสียงฟ้าผ่ามาปั๊บเราก็อาจจะใช้เสียงฟ้าผ่ามาคนหนวกก็อ๋อที่เขาหันไปมองคือมีเสียงฟ้าฟ้าผ่าเกิดขึ้นตัวนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่เป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ล่ามจะต้องให้ข้อมูลเขากับคนหนวก เนี่ยค่ะ
ทักษะของของการใช้ภาษามือของล่าม
อืมค่ะ
อย่างที่ที่เราเคยได้เรียนกันมาหรือได้ทราบข้อมูลมาบ้างอะนะคะเรื่องของ
อืมอืม
องค์ประกอบเรื่องของการใช้สีหน้าท่าทางหรือ
อืม
ไวยากรณ์ของภาษามือนี้จำเป็นไหมคะสำหรับล่าม
ค่ะ เพราะในเรื่องของภาษามือเนี่ยมันจะมีเรื่องของหลักไวยากรณ์อยู่แล้วแล้วก็มีทั้งองค์ประกอบของภาษามือ นะคะมันจะมีข้อที่ห้าเนี่ยที่เป็นในเรื่องของการใช้สีหน้าและการเคลื่อนไหวของร่างกาย การใช้สีหน้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ คนหนวกใช้สีหน้านี่ค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะว่าสีหน้าบ่งบอกเรื่องอะไรบ่งบอกเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เป็นน้ำเสียงของคนหูหนวกเลย นะคะถ้าสมมติว่าล่ามภาษามือเนี่ยเรารู้อยู่แล้วองค์ประกอบมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น รูปแบบท่ามือการวางตำแหน่งมือการพลิกหันฝ่ามือนะคะหรือการใช้สีหน้าท่าทางและทิศทางการเคลื่อนไหวเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้อง มีก็คือในห้าอย่างเนี่ยถือว่าเป็นคำศัพท์คำเดียว
อืม
ที่จะต้องมีเรื่องของการใช้สีหน้าออกมาเพราะว่าถ้าเราไม่มีการใช้สีหน้าเลยเนี่ยคนหนวกก็จะ ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกอะไร อย่างสมมติถ้าได้พูดถึงในเรื่องของ หนาวสั่นถ้าได้พูดกันหนาวสั่น คนหนวกจะไม่รู้เลย คุณอยู่ในอารมณ์อะไรถ้าบอก แสดงว่าเนี่ยหนาวมากเนี่ยสีหน้าจะบ่งบอกเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วก็เป็นน้ำเสียงของภาษามือเลย
แสดงว่าสีหน้านี่จะเป็นจะมีส่วนช่วยในการขยายประโยคให้คนหูหนวกเข้าใจไหมคะ
มากๆเลยถือว่าเป็นในเรื่องของไวยากรณ์ภาษามืออย่างหนึ่งเลยนะไม่ว่าการใช้สีหน้ามันจะประกอบด้วยการใช้ตาใช้คิ้วใช้แก้มใช้ปากจะต้องควบคู่กับการใช้ภาษามือตัวนี้สำคัญที่สุดจะทำให้คนเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะสำคัญมาก
การแปลสถานการณ์นะคะอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่าในขณะที่ที่เรากำลังแปลอยู่ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ตามที่
อืม
ทำให้คนหูหนวกหันเหความสนใจ
ค่ะ
เราก็ต้องแปลให้คนให้คนหูหนวกรับรู้ด้วยว่าเกิดเสียงอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ถ้าในสถานการณ์ของการแปล
ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ของการแปลนี่อาจจะมีหลากหลายเนอะพี่นิดเนาะ
อืมอืมเยอะเยอะ
ในประสบการณ์ของพี่นิดอะค่ะการแปลในสถานการณ์อะไรบ้างคะที่จะต้องใช้สีหน้าท่าทางเพื่อให้คนหูหนวกเนี่ยเข้าใจ รูปประโยคมากขึ้นมีไหมคะ
เยอะไปหมดเลยนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย คือคือเรามองว่าทักษะการใช้ภาษามือของล่ามเนี่ย ถ้าเรามีครบนะคะก็คือในเรื่องของหลักการฟังที่ดีนะหลักการฟังฟังเสร็จทำความเข้าใจเนื้อหาตีความออกมา มองเป็นภาพแล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายทอดมาเนี่ยทุกสถานการณ์ใช้ตรงนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพบแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีความ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่แปลในโทรทัศน์ที่ทุกวันนี้มีกฎหมายออกมาใช่ไหมคะว่าล่ามแต่คนเราต้องเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ในการประชุมทุกอย่างใช้หมดเลย ใช้หมดเลยคือในเรื่องของ ทักษะตัวนี้แหละสำคัญที่สุดอย่างเช่น ถ้าสมมติว่า ตอนนี้ เกิดในเรื่องของไฟไหม้ขึ้นมานะคะสมมติเราแปลข่าวอยู่เนี่ยบ้านหลังนี้กำลังเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเราแปลไฟไหม้หนวกจะไม่รู้ว่าไฟไหม้เนี่ย มันเป็นในเรื่องความเดือดร้อนบางคนอาจจะแปลแบบด้วยความอยากจะยิ้มอยู่ตลอดไฟไหม้ มันก็จะไม่เข้ากับสิ่งที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ล่ามก็ต้องตีความให้ได้ว่าถ้าไฟไหม้เนี่ยมันเป็นในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนแน่นอนเราก็ตัวตัวนี้ คือจะต้องให้รู้ว่าตัวนี้มันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นหนูจะรู้สึกว่าโอ้ อันนี้นะ มันอันตรายมากแล้วมันก็ทำให้เกิดความเสียหายทุกอย่างนะคะในเรื่องของถูกลอตเตอรี่ ใช่ไหมคะถูกลอตเตอรี่คนที่โอ้ถูกลอตเตอรี่เรื่องวันที่หนึ่งมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของความดีใจถ้าว่าถูกลอตเตอรี่ มันจะไม่ได้ความรู้สึกเลย แบบโอ้โหแบบ คือเนี่ยค่ะคือสีหน้าจะเป็นบอกเรื่องของไวยากรณ์ภาษามืออย่างหนึ่งเลย จะบอกเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างเนี่ยในสถานการณ์ต่างๆเราขึ้นอยู่ว่าสิ่งที่เราตีความออกมานั้นเป็นลักษณะแบบไหน เราต้องถ่ายออกมาเป็นค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นอยากจะขอให้พี่นิดช่วยสรุปให้เราได้ไหมคะว่า
ค่ะ
ในการที่เราจะเป็นล่ามภาษามือเนี่ย
อืม
นะคะ หน้าที่ของล่ามภาษามือจริงๆแล้วหน้าที่ของล่ามภาษามือคืออะไร
คือหน้าที่ของล่ามภาษามือก็คือผู้ที่เชื่อมโยงนะคะระหว่างคนสองคน และเป็นผู้ที่ทำหน้าที่สื่อกลางระหว่างคนสองคนเช่นกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือคนหูหนวกกับคนที่มีการได้ยินเพื่อให้ทั้งสองทั้งสองคนเนี่ยสามารถจะสื่อสารด้วยกันได้ได้รับข้อมูลข่าวสารคือเราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางและเชื่อมโยง และสิ่งสำคัญที่สุดนั้น ล่ามจะต้องมีทักษะ ในการแปลที่ดี นะก็คือมีภาษาไทยที่ดีมีภาษามือที่ดีและรู้ในเรื่องของหลักไวยากรณ์ของหนูได้เป็นอย่างดีด้วย นะคะพอเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถจะถ่ายทอดออกมาได้ สมบูรณ์แบบ ค่ะ
เดี๋ยวยุ้ยช่วยช่วยสรุปกันอีกนิดนึง
ได้ได้
ล่ามภาษามือในความคิดของพี่นิดก็คือว่าจะต้องมี เรื่องของทักษะความสามารถในเรื่องของการใช้ภาษามือ
ค่ะ
แล้วก็ ต้องมีเรื่องของ การใช้สีหน้าท่าทาง
อืม
นะคะที่เป็นองค์ประกอบ
ของภาษามือใช่ค่ะ
สำหรับการสื่อสาร แล้วก็จะต้องเข้าใจบริบท
อืม
ของสถานการณ์นั้นๆว่าเรากำลังแปลอยู่
เนื้อหานั้นๆด้วย ใช่ค่ะต้องตีความให้ออก
ต้องตีความสถานการณ์นั้นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ต้องขอขอบพระคุณพี่นิดนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้ในเรื่องบทบาทและหน้าที่ของล่ามภาษามือขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
วันนี้ดิฉันและพี่นิดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ